สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของพระชฎิลกัสสปะนะครับ เรื่องราวของท่านเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะ เกิดขึ้นในช่วงต้นของพุทธกาลครับ ช่วงที่พระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังสร้างกองทัพธรรมนะครับ เพื่อออกเผยแผ่ศาสนาพุทธนะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะครับตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นตำบลเดียวกับที่เป็นบ้านของ นางสุชาดานะครับ แม่น้ำเนรัญชราเนี่ยไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยทิศเหนือนะลงมาที่ทิศใต้ แล้วตรงทางแยกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ แม่น้ำไหลมาปุ๊บแยก ตรงนี้จะเป็น ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ พุทธคยา ตรงนี้จะเป็นต้นอาชาปรานิโคต ที่นางสุชาดานะนำข้าวมัทุปายาตไปถวายแด่พระโพธิสัตว์นะครับ ก่อนวันตรัสรู้นะ พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ เขาเรียกว่าอุรุเวลาเสนานิคม ท่านชฎิลกัสสปะนะครับ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์นะมีพี่น้อง3คนครับ คนที่1คือตัวท่าน คนที่2นทีกัสสปะ คนที่3คยากัสสปะนะครับ ท่านอยู่ในวิถีพราหมณ์นะ ทั้งชีวิต พราหมณ์เนี่ยเขาจะศึกษาพระเวทนะครับ3บทหลักนะก็คือบท สรรเสริญพระเจ้า บทอ้อนวอนพระเจ้า แล้วก็บทสรรเสริญอ้อนวอนและบูชายัญเนี่ยแต่จะร้องเป็นเพลงอ่ะบทที่3ทั้ง3ท่านเนี่ย ได้เรียนรู้หลักสูตรนะครับ วิถีจารีตของพราหมณ์จนสุดทางแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้นะครับ คือไม่พบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ไม่พบความจริงในธรรมชาติอันสูงสุดนะ ทั้ง3พี่น้องเนี่ยก็เลยปรึกษากันว่าจะออกบวชนะครับ มาเป็นนักบวชใน ลัทธิบูชาไฟนะเขาเรียกชฎิลบูชาไฟครับ ก็คือ ไว้ผมยาวแล้วก็เกล้าผมขึ้นไปเป็นจอมปราสาทจอมชฎาแล้วก็ปัก ประดับด้วยของมีค่าด้วยปิ่นนะครับ แล้วก็บูชาไฟเนี่ยเป็นเนืองนิดนะ ในชฎิลเลยเขาจะไม่ให้ไฟมอดเลยนะ เพราะว่าไฟเนี่ยคือ พระเจ้าของเขานะ ที่ตั้งของสำนักอาสมนะครับของสามพี่น้องนะเขาจะแยกกันตั้งสำนักนะ อันนี้เรากลับมาที่อุรุเวลาเสนานิคมต่อนะ พื้นที่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะที่แม่น้ำแยก อุรุเวลกัสสปะเนี่ยไปตั้งสำนักอยู่ตรงนี้นะชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะเป็นทั้งชื่อตัวท่านนะครับ แล้วก็ชื่อสำนัก น้องชายนะครับ ไปที่หมู่บ้านที่ชื่อนาทีนะก็ชื่อสำนักแล้วก็ตัวเขานะนาทีกัสสปะ คนที่3อ่ะไปอยู่ตรงนี้ตำบลคยานะก็ชื่อสำนักและตัวเขาเนี่ยคยากัสสปะครับ แล้วก็ทำวัดของเขาเนี่ยก็คือบูชาไฟอยู่เป็นนิดนะ มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นแหละ วันที่พระพุทธเจ้านะครับ เสด็จออกจากป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะหลังจากท่านได้ส่งกองทัพธรรมกองทัพแรกนะครับ ออกไปเผยแผ่ศาสนาพุทธนะครับ กองทัพธรรมกองทัพแรกนะผมเคยทำคลิปอันหนึ่งแล้วนะเป็น พระยสะนะครับ แล้วก็เพื่อนของท่านนะรวมกับปัญจวัคคีย์นะอีก5ท่านก็จะเป็น60ท่านครับส่งไปเผยแผ่ศาสนาพุทธท่านก็ออกจากป่าอิสิปตนมฤคทายวันครับเพื่อมาสร้างกองทัพธรรมเพิ่มนะครับ ก่อนที่ท่านจะออกมานะท่านได้ตรวจญาณอย่างทราบของท่านแล้วนะว่าสัตว์ตัวไหนเนี่ยจะอยู่ในข่ายพระญาณที่จะตรัสรู้ได้ปรากฏว่าชฎิล3พี่น้อง3สำนักนี่แหละที่จะสามารถตรัสรู้ได้นะครับท่านก็เลยเดินทางมาช่วงก่อนที่ท่านจะเดินทางมาถึงแม่น้ำเนรัญชรานะครับ ท่านก็ผ่านสถานที่หนึ่งเขาเรียกว่าสวนฝ้ายนะครับป่าฝ้ายเป็นอุทยานหลวงนะครับในวันนั้นนะมีเจ้าชายนะครับ30ท่านนะกำลังเสพสุขสำราญใจนะครับกับ แฟนนะครับแต่มีอยู่ท่านหนึ่งนะเขาไม่มีแฟนนะเขาเลยไปเช่าหญิงโสเภณีนะเพื่อเป็นเพื่อนเที่ยวนะครับ ตอนจังหวะที่เผลอนะหญิงโสเภณีท่านนี้นะครับท่านได้ขโมยของมีค่านะแล้วก็วิ่งหนีมาครับผ่านพระพุทธเจ้าเลยท่านเสด็จมานะ ท่านก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วแหละ พวกเจ้าชายทั้ง30ท่านนะครับเขามีชื่อกลุ่มนะเขาชื่อกลุ่มภัททวัคคีนะครับเขาก็วิ่งตามหา หญิงโสเภณีท่านนั้นแหละ พอมาถึงจุดที่พระพุทธเจ้าเสด็จเดินดำเนินมานะ กลุ่มภัททวัคคีนะครับก็ถามพระพุทธเจ้าว่าสมณะท่านเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาทางนี้ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าระหว่างการตามหาหญิงกับค้นพบสิ่งมีค่าภายในอย่างไหนสำคัญกว่ากัน กลุ่มภัททวัคคีนะครับตอบว่าสิ่งที่สำคัญภายในสำคัญกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะแสดงธรรมให้ฟังได้โปรดนั่งลงเถิด หลังจากพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะครับกลุ่มภัททวัคคีทั้งหมดเลยนะ30ท่านนะบรรลุเป็นอริยบุคคลนะครับแต่ยังไม่ถึงพระอรหันต์นะก็จะมีระดับโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีนะ และทั้ง30ท่านนั้นนะก็ขออุปสมบทนะครับบทพระสูตรที่ท่านตรัสสอนภัททวัคคีในวันนั้นนะมีชื่อบทว่าอนุปุพพพิกถานะครับบทที่แสดงให้เห็นถึงกามนะครับ คืออะไรโทษของกามคืออะไรและวิถีออกจากกามคืออะไรพระเจ้าก็ตรัสสอนนะจนดวงตาเห็นธรรมทั้งหมดครับก็ได้กลุ่ม พระอริยบุคคลนะอีก30ท่านนะเป็นกองกำลังธรรมของท่านนะ หลังจากนั้นนะพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาที่ อุรุเวลาเสนานิคมนี่แหละตรงนี้นะเป็นที่สามเหลี่ยมก็เสด็จเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชรามาพระพุทธเจ้านะครับมุ่งตรงไปที่สำนักของ อุรุเวลกัสสปะเลยอุรุเวลกัสสปะเนี่ยท่านมีบริวาร500ท่านนะครับ แล้วน้องชายเนี่ยนทีกัสสปะเนี่ยมีบริวาร300นะครับคยากัสสปะเนี่ยน้องสุดท้องเขามีบริวาร200นะครับรวมทั้งลูกศิษย์และอาจารย์เนี่ยทั้งหมด 1,003 ท่านนะครับ วันที่ท่านเสด็จไปถึงอาสมนะครับหรือสำนักของอุรุเวลกัสสปะเนี่ยเป็นเวลาเย็นแล้วนะ รบค่ำนะครับท่านก็เลยไปขอพักอาศัยนะครับท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับเห็นการแต่งกายนะครับของพระพุทธเจ้าแล้วนะ ท่านก็ปฏิเสธนะครับไม่ให้พักเพราะว่าเป็นนักบวชคนละลัทธิเลย ท่านก็ไม่ให้พัก พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าจะเป็นการลำบากไหมถ้าเราจะขอพักที่โรงบูชาไฟของท่านนะครับ ท่านอุรุเวลกัสสปะบอกว่า แต่ในโรงไฟนะมีพญานาคที่ดุร้ายอยู่นะท่านจะพักจะได้หรือ จะเกิดอันตรายกับท่านได้นะพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านสามารถพักได้อุรุเวลกัสสปะครับเขาก็ดำริในใจว่า สมณะท่านนี้ดูมีสง่าราศีน่าเลื่อมใสนะแต่ยังไงก็ไม่ใช่พระอรหันต์อย่างเรานะครับและท่านก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่ในโรงไฟที่มีพญานาคดุร้ายได้ไหมเหมือนกับว่าท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ยท่านก็อยากจะดูความสามารถของนักบวชท่านนี่แหละ ในคืนนั้นนะครับพระพุทธเจ้านะเสด็จประทับอยู่ที่โรงไฟแหละท่านก็นั่งสมาธิ ของท่านนะเข้าฌานเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่ามีพญานาคอยู่นะพญานาคนะได้เห็นบุคคลที่ไม่เคยเห็นนะเข้ามาเขาก็เลยแสดงพลังอำนาจครับเพราะว่าเขาห่วงที่ พ่นไฟใส่พระพุทธเจ้านะครับแต่ว่า ด้วยอานุภาพของพุทธะครับก็สามารถสะท้อนนะครับพิษและเปลวไฟของพญานาคเนี่ยสะท้อนกลับไปที่ตัวพญานาคนะทำให้พญานาคเนี่ยเกิดความรุ่มร้อนนะครับแล้วก็ทุกข์ทรมานมากนะพระพุทธเจ้าก็เลยจับพญานาคเนี่ย ให้อยู่ในบาตรของท่านนะคือจากพญานาคที่ตัวใหญ่โตนะพอเส้นนิดก็กลายเป็นเพียงงูตัวเล็กๆนะครับในคืนนั้นนะเกิดแสงสว่างเกิดควันไฟสว่างวาบมาจากโรงไฟทั้งคืนนะรุ่งเช้านะท่านอุรุเวลกัสสปะก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าว่า เราเห็นแสงสว่างสว่างวาบทั่วทั้งโรงไฟเมื่อคืนเนี่ยเกิดเหตุอันใดขึ้นคือเขาถามหลังจากที่เขาพิจารณาแล้วว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้รับบาดแผลหรือไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยนะเหมือนกับถาม เพื่อรู้ความจริงว่ามัน สรุปแล้วมันเป็นยังไงพระเจ้าก็เลยให้ดูว่ามีพญานาคเนี่ย ขดเป็นงูตัวเล็กๆอยู่ในบาตรแล้วก็คือท่านได้ปราบพญานาคตนนี้แล้วท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับท่านก็นึกชื่นชอบอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านะแต่ท่านก็ยังนึกว่าสมณะท่านนี้ยังไงก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราเนี่ยด้วยทิฏฐิมานะที่สูงถึงขนาดนี้นะ พระอุรุเวลกัสสปะนะครับก็เลย บอกพระพุทธเจ้าว่าเดี๋ยวเราจะนำอาหารมาถวายเป็นภัตตาหารให้ท่านขอได้โปรดท่านสมณะเนี่ยพักอยู่ต่อเถิดคือพอเราศึกษามาถึงพระสูตรท่อนนี้เราจะรู้ว่าท่านอุรุเวลกัสสปะนะท่านก็อยากเห็นการแสดงความสามารถของพระพุทธเจ้าต่อนะหลังจากท่านพระพุทธเจ้านะครับปราบพญานาคตัวนี้ได้แล้วนะ ท่านก็เสด็จย้ายที่ประทับนะครับไปที่ชายป่าที่อยู่ในบริเวณเดียวกับสำนักของอุรุเวลกัสสปะนี่แหละในคืนวันนั้นนะครับ เกิดแสงสว่างว่าไปทั่วทั้งชายป่าเลย ท่านอุรุเวลกัสสปะนะก็มาถามในวันรุ่งเช้า ที่เกิดเหตุการณ์ในคืนวันนั้นว่าเมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าเห็นแสงสว่างวาบบริเวณที่ท่านพำนักไปหมดเลยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือ พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบนะครับว่าเมื่อคืนนี้นะครับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะท่านลงมาฟังธรรมที่เราแสดงนะครับ พระอุรุเวลกัสสปะนะตอนนั้นยังไม่เป็นพระนะแต่ผมขออนุญาตใช้คำว่าพระนะ ท่านก็ คิดในใจว่า สมณะท่านนี้ จะมีฤทธิ์แค่ไหนยังไงก็ไม่ใช่พระอรหันต์เช่นเรานะครับเนี่ยทิฏฐิสูงมากนะครับ พอวันที่3นะครับ คือตลอดระยะเวลาที่พักเนี่ย อุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็สั่งให้ลูกศิษย์เนี่ยเอาอาหารนะภัตตาหารเนี่ยไปถวายพระพุทธเจ้าตลอดนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยแหละอยากจะเห็นฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆพอวันที่3นะก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันนะ ทั้งป่าเนี่ยชายป่าที่ประทับนะครับสว่างว่าไปหมดเลยพอตอนเช้านะครับ อุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็ไปถามว่าเมื่อคืนนี้มีเหตุอันใดหรือชายป่าที่ท่านพำนักอยู่เนี่ย สว่างว่าไปทั่วเลยพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าเมื่อคืนนี้ท่านท้าวมหาพรหมนะครับท่านมาฟังธรรม <laughs> ท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับท่านก็ยังคิดในใจว่าสมณะท่านนี้จะมีฤทธิ์มากขนาดไหนนะ แม้แต่ท้าวมหาพรหมมาฟังธรรมของท่านนะก็ไม่ใช่พระอรหันต์เช่นเรานะคือท่านมีทิฏฐิมานะมากเลยนะครับพอวันที่3นะครับ เหตุการณ์ก็เหมือนเดิมครับแสงสว่างว่าไปหมดเลยสวยงามนะครับมีแต่ความระยิบระยับนะฮะในบริเวณป่าที่ประทับนะครับตอนเช้า อุรุเวลกัสสปะนะครับก็มาถามว่าเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์อันใดหรือชายป่าที่ท่านอาศัยพักแรมอยู่เนี่ยเกิดแสงสว่างว่าไปทั่วเลยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อคืนเนี่ยท้าวสักกะเทวราชนะมาฟังธรรมท้าวสักกะเนี่ยครับก็คือพระอินทร์นะครับมาฟังธรรมนะ แต่ว่าอุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็คิดว่า จะมีฤทธิ์ขนาดไหนนะครับมีอานุภาพขนาดไหนก็ไม่ใช่พระอรหันต์เช่นเรานะ แล้วก็ไม่ได้ตรัสรู้เช่นเราเนี่ยเขามีทิฏฐิสูงมากนะเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์สำนักใหญ่ที่สุดแล้วนะในบริเวณอุรุเวลาเสนานิคม แล้วก็กล่าวกันว่านะครับ ในพระสูตรนะคือเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดท่านหนึ่งเลยนะของแคว้นมคธเลย พอวันนี้แหละวันที่3นี่แหละที่พระพุทธเจ้านะท่านปรารภอาจจะซัก จีวรนะจะซัก เครื่องบริขารนะครับทำความสะอาดนะพระอินทร์เนี่ยต้องมาใช้ มือของตัวเองนะครับขุดบ่อน้ำให้ท่านเลยนะเพื่อที่จะซักจีวรนะครับพอเย็นวันนั้นแหละ เย็นวันของวันที่เช้าที่อุรุเวลกัสสปะมาถามว่าเมื่อคืนใครมานั่นแหละวันที่ท้าวสักกะมานะเขาก็เห็นบ่อน้ำนะครับที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงซัก เครื่องบริขารของท่านแล้วท่านก็ผึ่งนะชายป่านะ ในพระสูตรอธิบายว่า วันที่ท่านซัก เครื่องบริขารของท่านใช่ไหมพระอินทร์มาขุดบ่อน้ำด้วยมือแล้วพอพระพุทธเจ้าจะตากผ้านะตากจีวรตากผ้าบริขารของท่านนะพระอินทร์ก็โน้มกิ่งไม้นะครับให้มันเป็นอย่างนี้นะให้มันเป็นเหมือนราวตากผ้านะ เพื่อที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะ สามารถตากผ้าได้นะครับพอเย็นวันนั้นนะ อุรุเวลกัสสปะมาถึงนะก็เห็นบ่อน้ำนะก็ถามพระพุทธองค์ว่าบ่อน้ำนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรพระพุทธองค์ก็บอกว่า ท้าวสักกะนะเป็นคนขุดให้ อุรุเวลกัสสปะนะก็คิดในใจว่า ยังไงก็ไม่ใช่พระอรหันต์เช่นเราฤทธิ์ก็ไม่เท่าเราแล้วท่านก็เห็นกิ่งไม้กิ่งใหญ่นะที่โน้มมาอย่างนี้นะที่มันไม่เคยโน้มมานะอยู่ๆมันก็โน้มมาแล้วเห็น จีวรแล้วเครื่องบริขารพระพุทธเจ้าเนี่ยตากอยู่ อุรุเวลกัสสปะก็ถามว่ากิ่งไม้นี้โน้มมาได้เช่นไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า ท้าวสักกะเป็นคนโน้มมาเพื่อให้เราตากเครื่องบริขาร อุรุเวลกัสสปะก็ยังคิดเหมือนเดิมนะว่ายังไงก็ไม่ใช่พระอรหันต์เช่นเรานะครับไม่มีฤทธิ์เช่นเราคือท่านนะมีทิฏฐิมากเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับในแวดวงนักบวชนะในแคว้นมคธแล้วก็มีลูกศิษย์มากนะครับมีคน นับหน้าถือตามาก ในพระสูตรนะครับอธิบายว่า ระยะเวลาที่พระพุทธเจ้านะครับอยู่ที่สำนักของอุรุเวลกัสสปะนะ2 เดือนนะทุกๆวันนะพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์นะครับแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยนะ ให้อุรุเวลกัสสปะนะครับได้ลดทิฏฐิมานะของตัวเองลงนะแต่ เขาไม่ลดทิฏฐิมานะลงเลยจน ช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นว่าอินทรีย์ของอุรุเวลกัสสปะเนี่ย แก่กล้าพอที่จะ ตรัสรู้ธรรมแล้วนะครับท่านก็เลย ตรัสบอกว่า อุรุเวลกัสสปะท่านไม่ใช่พระอรหันต์วิถีที่ท่านดำเนินมาทั้งหมดน่ะ นำไปสู่ความรู้แจ้งไม่ได้ ถ้าท่านอยากจะรู้แจ้งเป็นพระอรหันต์ท่านต้องมาฟังธรรมที่เราสอน แล้วเราจะนำท่านไปสู่ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับพอมาถึงที่สุดแล้วนะครับท่านเกิดความสลดใจนะครับสลดสังเวชนะครับในวิถีที่ปฏิบัติผิดมาโดยตลอดนะครับท่านก็เลยกราบลงที่แทบเท้าของพระศาสดาเลยครับขอบวชบรรพชาเป็นลูกศิษย์นะครับแต่พระพุทธเจ้านะครับยังไม่บวชให้นะพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ท่านไปปรึกษาหารือกับลูกศิษย์500คนก่อนว่า จะสมัครใจบวชไหมพอท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับไปปรึกษาหารือกับลูกศิษย์ทั้งสำนักนะครับลูกศิษย์ทั้งสำนักนะครับ พร้อมใจยินดีที่จะบวชอุปสมบทเลยเพราะว่าตลอดระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมานะอยู่ในสายตาของลูกศิษย์ทั้ง500หมดเลยว่าทำไมอาจารย์ของเรามีทิฏฐิมานะเหลือเกินนะครับลูกศิษย์อ่ะ พอได้ยินคำถามนี้ไม่มีใครปฏิเสธเลยนะก็คือพร้อมอุปสมบทเลยพระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้ในแบบที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทานะครับก็คือการกล่าวชวนมาเป็นภิกษุของพระพุทธเจ้านะครับโดยมีบทที่ว่า พวกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิดธรรมอันใดที่เรากล่าวไว้ดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งการดับทุกข์โดยชอบเถิดอันนี้แหละครับลูกศิษย์ทั้งหมดในวันนั้นนะ500ท่านรวมกับพระอุรุเวลกัสสปะนะครับได้ตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยอินทรีย์แก่กล้าแล้วพร้อมที่จะตรัสรู้ธรรมขั้นสูงได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ท่านอุรุเวลกัสสปะและลูกศิษย์500คนนี่ครับพร้อมใจกันลอยบริขารนะครับคือบริขารของชฎิลนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับทางวิถีนะครับของนักบวชที่บอกว่าเราได้เปลี่ยนวิถีปฏิบัติแล้วก็คือ เครื่องแต่งกายผมอะไรทั้งหมดนะเพราะว่าตอนนี้โกนศีรษะเป็นสมณะแล้วใช่ไหมโกนหนวดโกนเคราแล้วก็ เสื้อผ้าเนี่ยก็คือลอยนะครับลอยไปตามแม่น้ำเนรัญชรานี่แหละแล้วก็เปลี่ยนจาก เครื่องนุ่งห่มแบบชฎิลนะครับก็มาเป็น จีวรนะครับโดยใช้ผ้าจากที่เขาทิ้งศพนะครับเขาเรียกว่าผ้าบางสกุลนะครับเอามาทำเป็นจีวรนะพอบริขารของสำนักของ ท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ยลอยมาตอนนี้เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นพระอุรุเวลกัสสปะแล้วนะ พระอุรุเวลกัสสปะและลูกศิษย์500คนนะลอยลงมานะพอมาถึงที่ตำบลนาทีนะ น้องชายนะครับก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้เป็นบริขารของพี่ชายเราเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอันใดขึ้นหรือก็เลยพาลูกศิษย์นะครับอีก300ท่านนะ ไปที่สำนักของอุรุเวลกัสสปะนะครับอันนี้ใช่ไหม เนี่ยแม่น้ำเมรัญชรามันแยกอย่างนี้นะแล้วบริขารของ ท่านอุรุเวลกัสสปะนะลอยมาอย่างนี้มาถึงที่ตำบลนาทีนะ ท่านก็รีบไปที่สำนักของพี่ชายนะครับ พร้อมกับลูกศิษย์นะไปถามว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เห็นพี่ชายนะครับโกนหนวดโกนเคราแล้วนะลูกศิษย์ทั้งหมดเลย ก็เลยถาม ท่าน พระอุรุเวลกัสสปะนะครับว่าพรหมจรรย์ที่ท่านถือเนี่ยประเสริฐไหม ทุกคนนะครับต่างพร้อมใจกันตอบกันนะครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ประเสริฐแล้ว น้องชายนะครับท่านนทีกัสสปะนะก็ขออุปสมบทเลยคือถ้าเราศึกษาพระสูตรนะเราจะรู้ว่าคนที่เขามีบารมีธรรมมาถึง จุดที่ภาชนะจะเปิดได้พอเปิดปุ๊บเขารับรู้ถึงความรู้อันยิ่งใหญ่ได้เลยนะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะพระอริยบุคคลนะได้เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีก301ท่านใช่ไหมเมื่อกี้เป็น501ท่านนะ หลังจากนั้นนะครับท่านนทีกัสสปะและลูกศิษย์นะก็ได้ลอยบริขารนะครับที่ทำเหมือนกับพี่ชายนะก็ลอยลงไปนะลอยบริขารนะบริขารก็ลอยมาจนถึง บริเวณที่ตั้งสำนักของท่านคยากัสสปะนะครับน้องชายคนสุดท้องเห็นเอ๊ะนี่มันเป็นบริขารของพี่ชายทั้งสองของเรานะ ลอยมาเนี่ยเกิดเหตุร้ายอันใดก็พาลูกศิษย์อีก200คนนะครับ ไปที่สำนักของท่านอุรุเวลกัสสปะนะครับพอไปเห็นนะทุกคนนะต่างเป็นพระสงฆ์หมดแล้วนะเป็นภิกษุหมดแล้ว ท่านก็เลยถามคำถามเดียวกันนะว่า วิธีที่ท่านเป็นอยู่เนี่ย พรหมจรรย์ที่ท่านรักษาอยู่เนี่ยประเสริฐหรือไม่ พี่ชายทั้งสองท่านและลูกศิษย์ทั้งหมดเลยนะก็ตอบว่าเป็นวิธีที่ประเสริฐพระพุทธเจ้าก็ทรงอุปสมบทให้วิธีเดียวกับพี่ชายทั้งสองก็คือ เอหิภิกขุอุปสัมปทานะครับก็เลยบวชกันหมดนะวันนั้นนะก็เลยได้พระอริยบุคคลนะเป็น 1,003 ท่านนะครับรวมลูกศิษย์ด้วยนะ จากนั้นนะครับพระพุทธเจ้านะครับได้เสด็จพาลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับไปที่คยาสีสะนะครับเพื่อเทศตรัสนาธรรม ขั้นสุดท้ายนะครับก่อนที่ทั้ง 1,003 รูปเนี่ยจะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นะครับคยาสีสะอยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นแม่น้ำเนรัญชดานะ ไหลลงมาตรงนี้ทางแยก ตรงนี้คืออุรุเวลาเสนานิคมตรงนี้เป็นตำบลคยา ใช่ไหมคยาสีสะเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดที่เป็นสำนักของพระอุรุเวลกัสสปะเนี่ยขึ้นไปทางเหนือประมาณ6กิโลเมตรนะครับอยู่ตรงนี้จะมีภูเขาตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลที่มีหมู่บ้านเมืองอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าคยาสีสะนะครับ บทที่ท่านแสดงธรรมนะตรงนี้เขาเรียกว่าบท อาทิตตปริยายสูตรนะครับบทอาทิตตปริยายสูตรนี้ก็คือบทที่พระพุทธเจ้านะครับท่านได้คัดเลือกมาแล้วนะว่าจะเหมาะสมกับธาตุอินทรีย์นะครับของนักบวชชฎิลในอดีตนะครับทั้ง 1,003 รูปก็คือเป็นบทที่กล่าวถึงไฟนะครับเพราะว่าชฎิลเนี่ยเขาเคยบูชาไฟมาก่อนใช่ไหมถ้าพระพุทธเจ้าตรัสพระสูตรอันนี้ก็จะเหมาะกับอุปนิสัยของเขาที่เคยเป็นมาตั้งแต่อดีตนะครับหลังจากพระสงฆ์นะครับทั้ง 1,003 รูปเนี่ยได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วนะ ก็แสดงว่าตอนนี้นะพระพุทธเจ้าได้กองทัพธรรมอีกกองทัพหนึ่งแล้วนะที่มีจำนวนถึง 1,003 รูปนะครับเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรมนะเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ตรงคยาสีสะเนี่ย ก็เป็นสถานที่ยิ่งใหญ่อีกสถานที่หนึ่งนะที่นักแสวงบุญชาวพุทธต่างพากันไปนมัสการนะครับถึงสถานที่ที่เคยมีอริยบุคคลเกิดขึ้นพร้อมกันถึง 1,003 ท่านนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรม เพื่อสร้างพระอรหันต์ใหม่นะครับ 1,003 รูปที่คยาสีสะนะพระพุทธเจ้านะครับได้นำกองทัพธรรมเนี่ยไปที่เมืองราชคฤห์นะครับพระเจ้าพิมพิสารนะครับพร้อมกับพราหมณ์นะครับและข้าบดีในเมืองราชคฤห์เนี่ย มารับเสด็จนะครับพระพุทธเจ้าที่สวนตาลนะครับเป็นสวนตาลของราชวงศ์นะครับ แต่ในพระคัมภีร์เขาเรียกว่าสวนตาลหนุ่มนะตาลหนุ่มเนี่ยมันเป็นต้นตาลชนิดหนึ่งนะครับพอพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมานะยังไม่ถึงนะที่สวนตาลนะแต่ว่าข่าวเนี่ยไปถึงพระเจ้าพิมพิสารแล้วชาวเมืองเขาก็บอกกันนะแล้วก็ไปรอรับพระพุทธเจ้าที่สวนตาลนี่แหละ พระพุทธเจ้านะพอมาถึงที่สวนตาลนะ ชาวเมืองเนี่ยบางคนนะครับก็ คุยกันนะครับแล้วก็แสดง การแนะนำตัวนะว่าเขาชื่ออะไรเป็นใครบางคนก็นั่งเฉยๆนะครับคือหลายๆกิริยานะเพราะว่าในวันนั้นนะยังไม่มีใครรู้ว่าท่านอุรุเวลกัสสปะหรือพระพุทธเจ้านะใครเป็นอาจารย์ใครเป็นลูกศิษย์กันแน่นะครับพระพุทธเจ้านะครับก็เลยให้ ท่านอุรุเวลกัสสปะนี่ครับประกาศตนเลยนะว่า ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะครับโดยการแสดง กิริยาทำในการเคารพแล้วก็แสดงปาฏิหาริย์นะครับอย่างเช่นเหาะไป ถึง7ชั่วลำตาลแล้วก็กลับมาแล้วก็ นอบน้อมต่อพระพุทธองค์แล้วก็แสดงธรรมว่าตอนนี้ท่านได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ วันนั้นนะครับ พระเจ้าพิมพิสารนะครับก็ได้ รับการฟังพระเทศนาครับจากพระพุทธเจ้านะ ในพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าพิมพิสารและบริวารนะครับ12นหุนะครับนหุ1เนี่ยครับเท่ากับ 10,000 นะ12นหุก็คือ 120,000 คนนะที่ไปฟังพระพุทธเจ้า แสดงธรรมนะครับที่สวนตาลนะ พระพุทธเจ้านะครับแสดงธรรมในบทอนุปุพพพิกถานี่แหละบทที่แสดงให้ฟังเหมือนกับ แสดงให้กับภัททวัคคีนะครับ บทที่แสดงให้เห็นว่า กามคืออะไรนะครับแล้วความร้ายแรงของกามคืออะไรแล้วก็วิธีออกจากกามนะแล้วก็หลังจากบทนี้เสร็จก็จะเป็นบทอริยสัจสี่นะครับ ผู้คนนะครับรวมถึงพระเจ้าพิมพิสารนะ11นหุนะครับได้ตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลนะครับก็คือได้โสดาบันนะแต่ยังไม่ถึงพระอรหันต์นะครับแต่อีกหนึ่งนหุนะก็คือ 10,000 ใช่ไหมปฏิญาณตนนะครับเป็นพุทธมามกะนะครับก็คือรับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมาในวิถีชีวิตนะครับแต่ยังไม่บรรลุธรรมนะแต่ก็มีดวงตา เห็นความจริงแล้วว่าวิถีที่ถูกต้องนะคืออะไรนะครับ เพราะว่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมาที่สวนตาลนะด้วยเหตุที่ตอนที่พระพุทธเจ้านะครับเป็นนักบวชหนุ่มอยู่นะตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้นะท่านก็ได้มาพบกับพระเจ้าพิมพิสารนะครั้งหนึ่งแล้วนะ ที่เมืองราชคฤห์นี่แหละในป่านะพระเจ้าพิมพิสารก็ดูจากปราสาทไปก็เห็นว่ามีท่าทางน่าเลื่อมใสนะท่านก็เลยไปตรัสคุยด้วยนะครับว่า ท่านเป็นใครมาจากไหนนะพระพุทธเจ้าก็เลยแนะนำตัวว่าท่านเป็นเจ้าชายนะครับ เป็นลูกชายของพระเจ้าสุโธทนะจากเมืองกบิลพัสนะครับ พอแนะนำตัวเสร็จนะพระเจ้าพิมพิสารก็เกิดความเลื่อมใสเลยนะ ก็เลยบอกกับพระพุทธเจ้าว่าจะเป็นการลำบากไหมถ้าท่านจะ มาช่วยเราปกครองเมืองก็คือพระเจ้าพิมพิสารนะจะแบ่งเมืองนะครับให้ปกครองเลยแล้วก็มอบราชสมบัติให้แต่พระพุทธเจ้านะครับทรงปฏิเสธนะครับท่านได้แสดงเหตุผลว่าท่านละออกจากสมบัติแล้วนะ เพื่อที่จะมาเป็นนักบวชพระเจ้าพิมพิสารก็เลยบอกว่าถ้าวันไหนที่ท่านตรัสรู้แล้วนะท่านได้โปรดมาสอนเราด้วยเถิด และเหตุผลในวันนั้นนะก็เป็นผลในวันนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาที่สวนตาลนะครับ เหตุการณ์นี้สำคัญยังไงนะสำคัญตรงที่ว่าทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเป็น เหตุการณ์ที่เกิดในช่วงต้นพุทธกาลเลยคือ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้ ตรัสรู้นะครับเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นนะพระโสดาบันวันนั้นนะยังไม่มีวัดเวฬุวัน ยังไม่มีวัดเชตวันใช่ไหมที่สาวัตถี ยังไม่มี การสร้างเสนาสนะอะไรใดๆเลยนะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะเป็นช่วงเวลาที่ต้นพุทธกาลแบบสุดๆเลยนะวันนี้นะนำเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะขอบคุณที่รับฟังนะครับจนจบรายการนะขอจากกันไปด้วยพุทธสุภาษิตนะครับสัพพะทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวงนะครับสวัสดีครับ